อุปกรณ์ที่ใช้ในงานตีมีดจะมีหลากหลายประเภทเช่นค้อนมีทั้งชนิดเล็กและชนิดใหญ่ที่จะเรียกว่าเนินใช้สำหรับการตีเหล็กขณะเหล็กร้อนคีบจับเหล็กใช้ในขณะนำเหล็กไปเผาไฟเหล็กสกัด ใช้ตัดเหล็กให้ได้ขนาดและรูปทรงตามความต้องการทั้งสำหรับรองเหล็กและไม้ธรณีสำหรับวางทั้งถวายสำหรับใช้รองตีเหล็กด้ามบ้องตะใบใช้ตกแต่งคมมีดเตาไฟสำหรับเผาเหล็กให้แดงและอ่างน้ำสำหรับการชุบคมมีด สืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน